สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล อาจารย์เสือน้อย งวดวันที่ 1 กรกฎาคม ให้เลขเด่นบน 0 ชุด 3 ตัว 320 209 ชุด 2 ตัว 02 03 09 ล่างให้เด่น 3 4 ตัวมา 2 ตัว 2 0 6 3 ในงวดวันที่ 16 มิถุนายน เลขเด่นบน 8 เข้าหลักร้อยบน 4 ตัวมา 2 ตัว 1 7 เข้า 2 ตัวล่าง แมงปอ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม ให้เลขชุด 3 ตัวบน 750 470 690 890 195 497 เลขชุด 2 ตัวบนล่าง 50 70 90 95 97 94 84 51 52 อาจารย์โกยบ้านไร่ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม ให้เลขเด่นบน 0 9 ชุด 2 ตัว 01 02 05 07 91 92 95 97 ชุด 3 ตัว 105 197 ล่างให้เด่น 9 กับ 1 ชุด 2 ตัวล่าง 09 59 69 89 01 51 61 81 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง be nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ